สวัสดีแฟนผีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวข่าวสั้นของสโมสรแมนยูนะครับล่าสุดครับมุมมองทางรอยคีนที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับเรื่องของคาเซเมโร่ที่มีการแลกเสื้อกับนักเตะของทางฟูแล่มในช่วงพักครึ่งสักเท่าไหร่นะครับทำให้รอยคีนเนี่ยหัวเสียเป็นอย่างมากรอยคีนวิจารณ์คาเซเมโร่ครับที่ทำการแลกเสื้อกับโรดริโกมูนิสรุ่นน้องร่วมชาติในช่วงพักครึ่งที่แมนยูเนี่ยเปิดบ้านพ่ายต่อฟูแล่มไป สองหนึ่ง ด้วยกันในเกมนัดนั้นโดยทางคาเซเมโร่ครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมดังกล่าวแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเกิดอุบัติเหตุปะทะที่ศีรษะกับทางฮันเดอร์สันรีดนะครับช่วงต้นครึ่งหลังก่อนที่ทีมเนี่ยจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในเกมนัดนั้นนะครับนอกจากฟอร์มการเล่นที่ดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับคาเซเมโร่ยังโดนตำหนิเรื่องของการแลกเสื้อกับรุ่นน้องร่วมชาติตั้งแต่ช่วงพักครึ่งอีกด้วยนะครับตามมุมมองทางรอยคีนโดยรอยคีนเนี่ยคอมเมนต์ออกมานะครับว่ามันเป็นช่วงจบเกมมันก็แย่พอแล้วนะครับแต่นี่เป็นช่วงพักครึ่งในเกมที่ใหญ่แบบนี้นะฮะคนสองคนกำลังแลกเสื้อกันมันถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่าช็อกมากๆนะครับอะไรเกิดขึ้นในความคิดของนักเตะเหล่านี้ในเกมใหญ่แบบนี้ผมก็ได้แต่คิดว่าพวกเขาเนี่ยคิดที่จะทำอะไรกันอยู่นะครับในเรื่องของการแลกเสื้อในช่วงพักครึ่งประมาณว่าคิดได้อย่างไรรอยคีนทิ้งท้ายนะครับว่าเป็นผมเนี่ยคงไม่ทำตอนจบเกมเลยด้วยซ้ำนะครับมันเป็นเรื่องที่ช็อกเอามากๆเลยประมาณนี้ครับนี่คือมุมมองที่รอยคีนใส่ยับนะฮะใส่ทางคาเซเมโร่ครับแฟนมีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ